สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเพร่อว,า,วาจะเป็นทั้งพังหลาหรือว่าพาังไยเนาะเมื่อวานอะบรรยากาศก็หนาวแหงพี่น้องเลยนะเนาะเซ้งกับแบบยอางอ่างแลบบคือจะเป็นวัดนี่แหละพี่น้องเลยเจ็บขอเมื่อวานนะี่กันเนาะตอนมื่อวานสาวเ้่อาน,นอยู่มาปิดมาทังแห่พี่น้องนี่มาทงแห่กระดกดกพี่น้องทังแห่นี่เป็นทังแกกกห่กกเพื่อนป้านะโซนป้าโซนสมอมหมาไม่ได้เนะาะปลูกแต่พักไม่ได้ปลูกมาทั้งแห่นี่พี่น้องเลย มาเท่าแห่เนี่อยอยู่พี่แลงลายพีพีพีพนี่ปิดมาเท่าแห่เดอ้พอพ่อแม่พี่น้องลมแห้งแหงพี่น้องเลยปิดกินเม่งเนาะเม่งอันโคชิงไข่ตำเม่งโคชิงไข่นี่โคชิงไข่กันแสบแท้ๆบบทดไ,ดได้กินไล่ขนพี่น้องเลยกินตอนเพลงแจ๊ต๊ะเม่งมาเท่าแห่ตำโคชิงไข่บ้านเห่าเนาะ ของกินบ้านบ้านของกินธรรมชาติบ้านเขานี่แหละอแต่ว่า,าพี่เล้อไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเมืองไก่กะทินทอดเนาะอยากกินพี่น้องเลยจ๋าจะหมอ่อมตะกีนน้เนาะไปอยู่กรุงเทพโอ้ยเห็นมาตัวเหยีดได้เยากกินตัมเม่งแต่ว่าเขาเคยกินตะปูตะยาหน้าตะโอ,อตะแม่มาพี่น้องเลยอุ้ยหาขู่มาเชิดดูล่ะมาเลยพุณบอกเดี๋ยวมาที่ อันนี้ก็ทงหนาพี่น้องเลยยูแคมทงหนาเนาะเหินปากอะ่ะยูแคมทงหนาเลยพี่น้องป้าลมผัดผูกพี่หลึกอะีนนรลมแหงพี่น้องลมหนาวแหละลมหนาวพัดมาลมลมแหง โอ้ยตาตคุมเราคุมหมาไปแล้วนี่โอเค่ะขอค่ะเก็บกระป๋าพี่น้องเลยหักกระเก็บกินตำเมงตอนเทงจังน่อยจังน้อยจะจะกินตำเมงได้นี่ได้อ่านี่กำลังเป็นดอกหุ่งอยู่มาพันยังไม่ทันเป็นนะนั่นเป็นเลอเนาะเพราะว่ายังเป็นดอกอยู่เพันเป็นตะโพปีได้นี่นะ เป็นก้อนมูบางก๊กกันยังไม่ทันได้เป็นนะว่าสอมองเห็นของเขาค่ะยังไม่ทันได้ห่่า้ำอันนี้แบบเพื่อนเป็นตตโาปีเลยนะมาเอากล้องดอกมนล้อยลายพี่นอ้องผู้นี่เพื่อนยังไม่ทนันหนญะ่นั่นเนาะนี่เนยังเป็นดอกอยู่ กำเมงโครแ่บเลยลมพัดมาแหงอ้อผูกลมแหงขนาดหมาสีขาวแล้วกับหมาสีอิฐหน่อยว้าวี่ว้าอ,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 อยู่ผาอันนี้แหงลายหมาหุ่ง่ <c oughs> ดอกกระหุ่งอยู่มันเป็นลายรุ่นได้นี่ มันรุ่นนี่เก็เป็นอีเป็นสอนเรื่อยๆนะพวกเซงแบบเบาไลา่กับยิดเยื้อพี่น้องเลยขเขาบอกว่าลมพัดแหงะรินี่มาแปบก็มีนี่ตีนแมงอ้าถุพี่น้องพี่ถึงถูกไล่แหงเย็บก้อนทำมันได้ไลายนะที อสมโซนสมโซนบรรยากาศดีดีลมนาวผัดมานี่พี่น้องในลายเติบเลยได้ทำสิกินเมงจี่กันีครบคบเลยโคดจีนไข่กันนี่อื้อ ต่อมมหน,น้อย้จะกดละคิดองไรมาตัวแหด้ยป่าพี่เะเยอะกลกินมาลินแล้วก็ตัมกินตอนเพลงซุมเซลงามเที่ยงมาลินแล้วก็ตัมกิน ทางเพียงลายพี่น้องเลยลายเลยพี่จะมาอยู่พี่เอออยู่แจ้กเขิ่นกาโมนพี่น้องเลยเพราะว่ามันโซนกับมันอยู่แคมป์ทงหนาโมนไนดะเอาขู่เว้นก่อนโมนพี่น้องเอ้ยเขิ่นป่าอยู่แคมป์ทงหนาเลยบรรยากาศดีมีวายงามเลยได้ยามแรงแห้งหลมบรรยากาศดีเขื่อน มันทำเอาผมยับไปอีมีอะไรนั่นเนาะไม่แขมทุ่งหนาเป็นปลาแขมทุ่งหนายำเดือกระดับดิสซิบกัมูนแม,นม,ม่ว่าม,มันเดือดซิเดนห้ากัมูนเดือกระดับซิบกัมูนเพราะว่าเราได้แยงเข้าได้เข้าเคียวพี่น้องเข้าเคียวเข้าแขมทุ่งหนานี่แหละยิ้ยวงามมูนแม่ว่ายามเลยนะมูนเหมือนเจ้าปลาเลย เพระาะว่ามันอันอบรรยากาศดีมันเหมาะ <laughs> ลมพัดแหงมันเหม,มาะเหมาะขักค่อยหมังอยู่ไหนขกักป้ยายตายงามมันหักหป้ามันหลีเลยนี่ฮะ,อออะเออมาพลายเก็ เ้ยพักกะมีพี่น้องเลยพักแ่พักหอมพักโบ นานพักนี่ย้างเอาอู้หูหลมหลมหลมแห่งลมแรงมากจาก้างั้นเหรอเหนื่อยแล้วเนาะปี๊ หล่ไล่แล้วพี่น้องเอ้ยเราก็เยอะพอแล้วเนาะว้านี่หัวซิงไ่หัวซิงไข่ไขก็มีเนาะต่ำม,มงหัวซิงไข่กินนี่หมามันจะเป็นแบบนมีพี่น้อง ดอกมันพู่งมือหวานเนาะมือนี้ค่ะสมองกาเอาแล้วแล้วเนะาะพอไแม่พี่นอ้องกาเอาพอดีได้กินนั่นแหละพอดีกินซุมกินแซลตอนเองเนาะ กับโนบ้านนาเฮากัานแน่นี่แหละพี่น้องไอ้ยามเพลงมากำลังลิ้นแล้วก็กำเม่งตำส้มกินมาวันนี้ก็สร้างมมก็ทีได้ขอจบคลิปไว้เพลงซสำนี่เนาะเป็นนั่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซร้างมุน้อยเอ็ดคลิปต่อ,ตอ,ตอไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ข้อก้าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย